สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับเฉลยข้อเจ็ดนะครับ先生กับ学生คุยกันですね宿題ははいこれการบ้าน宿題漢字เอ็น สี่นะครับต้องรู้ไว้นะครับให้การบ้านพูดถึงการบ้านนะครับอาซัตเตมารุน先生の机の上出してください出しますคือส่งแล้วก็เอาออกใช่ไหมครับมีสองความหมายนะครับบางคนดูแต่ส่งเท่านั้นแต่ว่าเอาออกด้วยเอาออกจากข้างในนะครับはいでもこれはまあพูดถึงการบ้านก็เลยน่าจะเป็นส่งอ่ะการบ้านนะครับกรุณาส่งแล้วก็บนโต๊ะครูแล้วก็คำว่ามารืนですねแล้วก็นักเรียนตอบว่าให้わかりましたโอเครับทราบですからまあไม่มีปัญหาเนาะแค่นี้ก็พอเดาได้ว่าประโยคนี้นะครับแปลว่าอะไรให้ได้มีคำว่ามาเดกับมาเดนี้ですねให้มาเดกับมาเดนี้นะครับมันออกข้อสอบ เอ็น สี่ และก็ข้อสอบ แพท บ่อยมากโดยเฉพาะข้อสอบ แพท นะครับบ่อยก็เลยต้องรู้ไว้ผมก็เคยอธิบายในคลิปอื่นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็เข้าไปดูคลิปนั้นมาเดนะครับแปลว่าจนถึงですねมาเดคือจนถึงมาเดนี้คือภายในมันข้อแตกต่างระหว่างมาเดกับมาเดนี้นะครับมาเดคือจนถึงจุดหนึ่งนะครับทำอะไรสักอย่างอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องมาเดนี้นะครับมันทำให้เสร็จไม่เกินภายในอะไรสักอย่างですね例えばこれあさってですねถ้าจะใส่มาเดแบบข้อหนึ่งข้อสามนะครับก็จนถึงมะรืนนี้นะครับกรุณาส่งการบ้านแสดงว่าจนถึงมะรืนนะครับกรุณาส่งการบ้านคือส่งการบ้าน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 จนถึงมะรืนนะต่อเนื่องต่อเนื่องเป็นไปได้ไหมก็ไม่ได้ดังนั้นมาเดออกตัดออกนะครับはいでまでにได้ไหมได้までにแปลว่าภายในですねการบ้านนะครับกรุณาส่งภายในมะรืนไม่เกินมะรืนนะครับก็อันนี้คือแค่จุดหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่เกินจุดเวลานั้นนะครับก็ทำอะไรสักอย่างให้เสร็จให้เรียบร้อยอะไรอย่างนี้はいですからこれはまでにภายในですね宿題はあさってまでに出してくださいกรุณาส่งภายในมะรืนนะครับถ้าเป็นอันนี้นะยังง่ายแต่ เอ็น สี่ นะคะเคยออกมามาเดกับเดですねเดก็แปลว่าภายในด้วยอันนี้ก็เคยอธิบายในคลิปนะครับก็เลยเข้าไปดูคลิปนั้นนะครับมาเดนี้ภายในนะคะใช้กับจุดเวลาเดภายในนะคะใช้กับจำนวนเวลานะครับภาษาไทยนะใช้ภายในเหมือนกันแต่ภาษาญี่ปุ่นนะครับไม่เหมือนกันมาเดนี้กับเดนะครับแปลว่าภายในเหมือนกันแต่มาเดนี้ใช้กับจุดเวลาเดใช้กับจำนวนเวลานะครับรายละเอียดนะคะอธิบายในนั้นก็เลยเข้าไปดูคลิปนั้นนะคะはいですからตอนนี้ตัดข้อหนึ่งข้อสามออกแล้วก็ข้อสองข้อสี่ですねอันนี้ถูกต้องですกรุณาส่งภายในมะรืนนะไม่เกินมะรืนโอเคแล้วให้ต่อไปですがให้ตรงนี้เป็นคำช่วยですねแสดงว่านี่คือคำช่วยของบนโต๊ะครูですねว่าบนโต๊ะครูนะคะมันแสดงอะไรในประโยคนี้ทำหน้าที่อะไรในประโยคนี้ให้การบ้านนะคะกรุณาส่งบนโต๊ะให้ตอนนี้บนโต๊ะครูですが choice นะคะมีเดแล้วก็นี้ですねはいでเป็นสถานที่ตำแหน่งที่ทำ action นั่นนะครับทำอะไรสักอย่างอยู่ที่นั่นนะคะอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องですねตอนนี้บนโต๊ะครูนะคะเป็นสถานที่ที่ส่งการบ้านไหมอืมถ้าเป็นห้องพักครูนะคะเป็นสถานที่ที่ทำ action นั้นนะถูกต้องแต่ว่าการุณาส่งการบ้านที่บนโต๊ะก็อยู่บนโต๊ะหรอมันแปลกนะอยู่บนโต๊ะแล้วก็ฉันนะคะส่งการบ้านที่ในสักเคนก็แปลกๆですねดังนั้นเดนะคะไม่ได้はいคำตอบคือนี้ですแสดงว่าคำตอบคือข้อสี่ですがはい皆さんこのに何ですかこのに何ですかにที่แสดงอะไรครับはいจุดหมายปลายทางจุดหมายปลายทางでもส่งเป็นคำกริยาที่แสดงเคลื่อนที่หรอก็ไม่ใช่แสดงว่าไม่ใช่จุดหมายปลายทางมีครูที่สอนว่านี้นี่นะครับเป็นนี่จุดหมายปลายทางแต่ไม่ใช่อันนี้จุดหมายปลายทางคือแบบใช้กับคำกริยาที่แสดงเคลื่อนที่เช่นไปมากลับอะไรนี้ใช่ไหมครับหรือว่าสถานที่ที่เข้าไปอะไรนี้หรือว่าขึ้นรถですよねคำกริยาที่แสดงเคลื่อนที่แต่ครับการุณาส่งนี้นะคะส่งคือ action ใช่ไหมครับไม่ไม่ใช่เคลื่อนที่นักเรียนที่ใช้หนังสืออากิโกะนะครับก็มีอันที่ชัดเจนคือจุดที่ผลของการกระทำปรากฏอยู่ですหมายความว่าอะไรคือว่าพอทำการกระทำ action นั้นเสร็จแล้วก็ผลของการกระทำน่ะอยู่ที่จุดนั้นเข้าใจไหมครับที่เราใช้บ่อยที่สุดคือ例えばใส่ผักลงในหม้ออะไรนี้หม้อเป็นจุดที่ผลของการกระทำปรากฏอยู่หมายความว่าใส่ผักใช่ไหมครับก็ก่อนที่จะทำ action นั้นนะครับในหม้อน่ะไม่มีอะไรแต่พอทำ action นี้นะครับผักน่ะปรากฏอยู่ในหม้อใช่ไหมแสดงว่าหม้อนะครับเป็นจุดที่ผลของการกระทำปรากฏอยู่อย่างเช่นเก็บหนังสือเรียนลงในกระเป๋าอะไรเนี้ยคือกระเป๋าเป็นจุดที่ผลของการกระทำปรากฏอยู่จะสอบแล้วนะครูให้นักเรียนนะครับเก็บหนังสือเรียนนะครับก็ก่อนที่จะทำ action นั้นนะครับในกระเป๋านะครับหนังสือเรียนยังไม่มีแต่พอเก็บหนังสือเรียนแล้วนะครับหนังสือเรียนนะครับปรากฏอยู่ในกระเป๋าแสดงว่ากระเป๋าเป็นจุดที่ผลของการกระทำปรากฏอยู่นะครับเข้าใจไหมครับมาขอเรื่อง เอ็น ห้า นะครับก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาอ่านักเรียนบางคนนะครับอาจจะเข้าใจว่านี่ลงในอย่างนี้นะอืมก็มาก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจะแปลว่าลงในได้ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ก็ใส่ผักลงในหม้อใช่ไหมครับหม้อนะคะลงในหม้อとか例えばเก็บหนังสือเรียนลงในกระเป๋าใช่ไหมครับอืมแต่ว่าไม่ต้องเป็นลงในก็ได้เช่นอันนี้นะคะไม่ใช่ลงในเนาะการุณาส่งลงในบนโต๊ะอะไรมันก็แปลกๆนะครับอืมตอนนี้ก่อนที่จะส่งการบ้านนะครับบนโต๊ะครูนะไม่มีอะไรแต่ส่งแล้วการบ้านนะครับปรากฏอยู่บนโต๊ะแสดงว่าบนโต๊ะเป็นจุดที่ผลของการกระทำปรากฏอยู่ใช้คำช่วยนี้ครับมันใช้กับคำกริยาที่แบบทำให้สิ่งของนะคะเคลื่อนที่อ่ะมันไม่ใช่ว่าพวกเรานะคะพูดพูดนะเคลื่อนที่แบบไปมากลับหรือเข้าหรือขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือพูดพูดนะคะหรือว่าหัวเรื่อง topic เป็นคนน่ะคนนั้นเคลื่อนที่แต่อันนี้คือแบบทำให้ สิ่งของนะคะใครสักคนนะทำให้สิ่งของเคลื่อนที่เปลี่ยนที่ですよねและจุดนั้นนะครับก็ตรงแรกไม่มีอะไรแต่พอทำให้สิ่งของเคลื่อนที่แล้วก็ปรากฏอยู่ที่จุดนั้นจุดนั้นนะใช้คำช่วยนี้จุดที่ผมของการกระทำปรากฏอยู่ครับอืมはいอันนี้คือเรื่อง เอ็น ห้า ですねですからまあ多分大丈夫だと思いますがยังไงก็でนะคะใช้ไม่ได้でเป็นสถานที่ที่ทำ action นั้นนะครับคือบนโต๊ะนะคะไม่ใช่สถานที่ที่ action นั้นถ้าพูดแบบนี้นะคะมันเราก็ขึ้นบนโต๊ะแล้วก็ส่งการบ้านก็แปลกはいですからこれはคำตอบคือข้อสี่ですまでにภายในแล้วก็にจุดที่ผมของการกระทำปรากฏอยู่はいโดยเฉพาะมาเดมาเดนี้นะคะมันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ถ้าไหวนะคะมาเดนี้ภายในกับเดภายในนะคะมันต่างกันยังไงก็ก่อนที่จะสอบแพทนะคะต้องทบทวนไว้ด้วยนะคะอันไหนใช้กับจุดเวลาอันไหนใช้กับจำนวนเวลาครับ เอ็น ซี ด้วยนะคะはいじゃあ終わりますต่อไปข้อแปดครับสวัสดีค่ะさよなら。